สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาจัดโปรนะครับ เป็น ชุดราง เค วัน นะครับ ชุดราง เค วัน พร้อมใช้งานนะครับ จากราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เป็นปีกค้างคาวสแตนเลส หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ตอนนี้นะครับจัดโปรโมชั่นให้นะครับ เหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับ เก็บเงินปลายทางครับนี่ครับ เก็บเงินปลายทางฟรีเลยนะครับ รอจ่ายหน้าบ้านได้เลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็จะได้เป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ เป็นเซฟนกนะครับ มีระบบสปริงภายในนะครับ แล้วก็ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับ ยางหนึ่งชุดแบบนี้นะครับ ท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์แบบนี้นะครับนี่ครับ ใส่เป็นหนึ่งร้อยปอนด์ให้นะครับ นะครับ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางก็ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ นะครับ พิมพ์ให้เต็มนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ชุดนี้เป็นปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ ครับ เราใส่เป็นปีกค้างคาวสแตนเลสให้นะครับ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้ทั้งชุดตามนี้เลยนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ก็จะมีมียางมี ลูกดอกมีท่อนะครับ พร้อมยิงเลยนะครับนะครับ เอาไปทำพันท้ายใส่ก็ยิงได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูการทดสอบชุดรางกันนะครับ ดูความแม่นยำแล้วก็ดูความปลอดภัยของรางกันนะครับ ไปดูครับ ครับวันนี้จะพามาทดสอบชุดราง เค วัน นะครับ ยิงแบบไม่ใส่ท้ายนะครับ ชุดราง เค วัน ก็จะมีร่องนะครับเนี่ยครับ ร่องเชือกนะครับ เชือกจะเข้าไปอยู่ในรางเลยนะครับ ลูกดอกจะอยู่ร่องข้างบนนะครับ เชือกจะเข้าไปอยู่ร่องข้างล่างนะครับ เวลายิงนะครับ เชือกมันจะออกมาข้างหน้าหมดนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับ เวลายิงลูกดอกก็จะไม่ขาดทิ้งนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป้าที่ใช้ทดสอบนะครับ ก็เป็นขวดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเล็งใส่ตรงกลางวงสีฟ้านี่นะครับ เล็งใส่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันจะโดนกลางไหมนะครับ เอาสักสิบเมตรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ สิบเอ็ด เก้านะครับ สิบเอ็ด เก้า ยาวๆ ก็น่าจะประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ เก้าหนึ่งก็น่าจะประมาณเมตรกว่าครับ นี่นะครับ จะยิงแบบไม่ใส่รางเลยนะครับ เนี่ยครับ เอ้ยยิงแบบไม่ใส่ท้ายนะครับ มาดูกันครับ ยิงยากหน่อยนะครับ ยิงแบบไม่ใส่ท้ายมันเล็งยากครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะโดนยังไงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ผมเล็งใส่ตรงวงนี้นะครับ เนี่ยครับ ติดกลางวงเลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมแผลที่มันแตกออกมานะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ถือว่ามีความแม่นยำนะครับเรายิงเฉพาะชุดรางเนี่ยมันยิงยากนะครับ บังคับให้มันอยู่กลางวงเนี่ยยากมากนะครับ มันโดนแค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับปลายังไงก็ไม่รอดนะครับเนี่ยครับ อันนี้ยิงเฉพาะรางเลยนะครับไม่ได้ใส่พันท้ายนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับชุดราง เค วัน นะครับ ในรางทั่วไปที่เชือกวิ่งอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับหลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับปัญหาเวลายิงออกไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับทั้งๆที่เราเช็คดูแล้วว่าพันท่อดีนะครับ สายไม่ติดไม่ขัดนะครับเชือกไม่มีที่ติดนะครับเวลายิงออกไปลูกดอกก็ยังขาดทิ้งอยู่ดีนะครับ ปัญหาก็คือนะครับเวลาเรายิงออกมานะครับลูกดอกถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับมันจะมีตำแหน่งที่เชือกมันหย่อนนะครับ แล้วเชือกที่หย่อนเนี่ยครับมันอาจจะเข้าไปพันกับยางนะครับ ไปพันไปม้วนเข้าเราไม่รู้นะครับว่ามันจะพันท่าไหนนี่ผมพันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แรงสะท้านแรงดีดของยางมันจะทำให้เชือกกระเด็นขึ้นมาพันนะครับ นะครับแล้วลูกดอกก็จะวิ่งออกมานะครับพอวิ่งมาพ้นปลายรางนะครับมันก็จะกระชากยางตามออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับดึงยางตามออกมานะครับ แล้วก็ยางก็อาจจะกระชากลูกดอกกลับไปได้นะครับถ้าเชือกไม่ขาดทิ้งนะครับนะครับ ถ้าเชือกมันเล็กนะครับมันก็อาจจะขาดทิ้งนะครับในกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นตลอดนะครับแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันลูกดอกขาดทิ้งอยู่บ่อยๆนะครับหลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับมันจะมีรูรับเชือกด้านล่างนะครับลูกดอกจะวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ เชือกเข้าไปอยู่ในรูใต้ลูกดอกนะครับตรงนี้นะครับเราขุดรูไว้นะครับร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับแล้วก็เชือกมันจะวิ่งมาตามร่องนะครับ นะครับ นี่ครับเชือกมันก็จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาที่เรายิงออกไปนะครับเชือกมันก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในร่องตลอดนะครับเชือกมันจะออกไปทางปลายนะครับมันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ จึงทำให้มีความปลอดภัยนะครับลูกดอกไม่ดีดกลับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับปลอดภัยแน่นอนครับ